บทสาธยายธรรมเรื่อง มหาตัณหาสังขยสูตร ตอนที่หนึ่ง วิญญาณที่อาศัยเหตุปัจจัย ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก มหายมปวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้สดับฟังเรื่อง จูลตัณหาสังขยสูตร ซึ่งเป็นบทสรุปโดยย่อแห่งการดับสิ้นตัณหา ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำพระสูตรที่มีชื่อเกี่ยวเนื่องกัน มาขยายความให้ลึกซึ้งและละเอียดพิสดารยิ่งขึ้น พระสูตรนี้เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ของภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งนำไปสู่การที่พระผู้มีพระภาคต้องทรงแสดงหลักธรรม อันเป็นแก่นแท้และซับซ้อนที่สุดของพระพุทธศาสนา นั่นคือหลักปฏิจจสมุปบาทอย่างเต็มรูปแบบ พระสูตรอันยิ่งใหญ่นี้มีชื่อว่า มหาตัณหาสังขยสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า มหา ตัณหา สังขยะ สูตร เป็นภาษาบาลี คำว่ามหา แปลว่าใหญ่ คำว่าตัณหา แปลว่าความทะยานอยาก และคำว่าสังขยะ แปลว่าความสิ้นไปโดยสิ้นเชิง เมื่อรวมกันแล้ว มหาตัณหาสังขยสูตร จึงหมายถึงพระสูตรฉบับใหญ่ ที่ว่าด้วยข้อปฏิบัติอันเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา หัวใจของพระสูตรนี้คือการทำลายความเห็นผิดที่เรียกว่า สัสสตทิฏฐิ คือความเชื่อว่ามีตัวตนหรือวิญญาณที่เที่ยงแท้ถาวร ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ และทรงสถาปนาสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องขึ้นมาแทนที่ โดยทรงแสดงให้เห็นว่า วิญญาณนั้นเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ไม่ได้มีอยู่ด้วยตัวของมันเอง และจากนั้นได้ทรงขยายความต่อไป จนถึงกระบวนการเกิดและการดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวล ผ่านหลักปฏิจจสมุปบาทอย่างเต็มรูปแบบ เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในครั้งนั้นมีภิกษุรูปหนึ่ง นามว่า สาติ ซึ่งเคยเป็นบุตรของชาวประมง ได้เกิดความเห็นผิดอันร้ายแรงขึ้น เขาได้เที่ยวประกาศแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เขารู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงว่า มีวิญญาณดวงหนึ่งที่เที่ยงแท้ ซึ่งท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดไปในภพต่างๆ ไม่ใช่สิ่งอื่น เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้น ต่างก็พากันเข้าไปตักเตือนท่านสาติว่า อย่าได้กล่าวเช่นนั้น เพราะเป็นการกล่าวตู่พระผู้มีพระภาค เนื่องจากพระองค์ทรงสอนอยู่เสมอว่า วิญญาณนั้นอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เว้นจากปัจจัยแล้ว ความเกิดแห่งวิญญาณย่อมไม่มี แต่ไม่ว่าเพื่อนสหธรรมิกจะพยายามชี้แจงอย่างไร ท่านสาติก็ยังคงยึดมั่นในทิฏฐิอันลามกของตนอย่างเหนียวแน่น เมื่อจนปัญญาภิกษุทั้งหลาย จึงได้นำความไปกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์จึงทรงรับสั่งให้ไปเรียกท่านสาติมาเข้าเฝ้า เมื่อมาถึงแล้ว พระองค์ได้ตรัสถามเพื่อยืนยันความเห็นนั้น ท่านสาติก็ยังคงทูลตอบอย่างมั่นใจตามความเห็นเดิมของตน พระองค์จึงตรัสถามต่อไปว่า ดูกรสาติ วิญญาณที่เธอกล่าวถึงนั้นคืออะไร ท่านสาติได้ทูลตอบว่า คือสภาวะที่พูดได้ รับรู้ได้ และเสวยวิบากของกรรมดีกรรมชั่วในภพต่างๆ เมื่อได้ฟังคำตอบนั้น พระผู้มีพระภาคถึงกับทรงอุทานว่า ดูกรโมฆบุรุษ ซึ่งหมายถึงบุรุษผู้ว่างเปล่าจากปัญญา แล้วตำหนิอย่างรุนแรงว่า ท่านไปรู้ธรรมเช่นนี้ที่เราแสดงแก่ใครกัน เราได้กล่าวสอนโดยนัยยะต่างๆ มากมายมิใช่หรือ ว่าวิญญาณอาศัยปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ การที่ท่านมีความเห็นผิดเช่นนี้ นอกจากจะเป็นการกล่าวตู่เราแล้ว ยังเป็นการขุดรากถอนโคนทำลายตนเองอีกด้วย ความเห็นนี้จะนำท่านไปสู่ความทุกข์ตลอดกาลนาน จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงหันไปสอบถามภิกษุทั้งหลาย เพื่อยืนยันว่าคำสอนของพระองค์นั้นคืออย่างไร ซึ่งภิกษุทุกรูปต่างก็กราบทูลเป็นเสียงเดียวกันว่า พระองค์ทรงสอนว่า วิญญาณอาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้น ณ จุดนี้เองที่พระองค์ได้ทรงแสดงอุปมาอันลือลั่น เพื่อทำลายความเห็นผิดนั้นให้สิ้นซาก พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณนั้นเมื่ออาศัยปัจจัยใดเกิดขึ้น ก็จะถูกเรียกชื่อตามปัจจัยนั้นๆ เหมือนดั่งไฟ ที่เมื่ออาศัยไม้เป็นเชื้อเพลิงลุกไหม้ขึ้น ก็ถูกเรียกว่าไฟไม้ เมื่ออาศัยแกลบเป็นเชื้อเพลิงลุกไหม้ขึ้น ก็ถูกเรียกว่าไฟแกลบ จะไม่มีไฟไม้นั้นว่าไฟแกลบ หรือเรียกไฟแกลบว่าไฟไม้ได้เลยฉันใด วิญญาณก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่ออาศัยตาและรูปเกิดขึ้น ก็เรียกว่าจักขุวิญญาณ เมื่ออาศัยหูและเสียงเกิดขึ้น ก็เรียกว่าโสตวิญญาณ จะไม่มีวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งที่ล่องลอยเป็นอิสระ โดยไม่อาศัยเหตุปัจจัยได้เลย อุปมานี้อาจเปรียบได้กับไฟฟ้าในยุคปัจจุบัน ไฟฟ้าจะปรากฏขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยคือ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าและสายไฟ เมื่อไฟฟ้าไหลผ่านหลอดไฟ ก็ปรากฏเป็นแสงสว่าง เมื่อไหลผ่านพัดลม ก็ปรากฏเป็นพลังงานกล เมื่อไหลผ่านเครื่องทำความร้อน ก็ปรากฏเป็นพลังงานความร้อน เราไม่สามารถพูดได้ว่า มีไฟฟ้าดวงหนึ่งที่เป็นทั้งแสงสว่าง เป็นทั้งลม และเป็นทั้งความร้อนในเวลาเดียวกันได้เลย มันเป็นเพียงพลังงานที่แสดงผลต่างกันไปตามอุปกรณ์ที่มันไหลผ่านเท่านั้น หรืออาจเปรียบได้กับเสียงดนตรี เสียงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการดีด สี ตีหรือเป่าเครื่องดนตรี เสียงที่เกิดจากกีตาร์เรียกว่าเสียงกีตาร์ เสียงที่เกิดจากเปียโนเรียกว่าเสียงเปียโน ไม่มีเสียงดวงหนึ่งที่เที่ยงแท้ซึ่งสามารถดังขึ้นมาเองได้โดยไม่อาศัยเครื่องดนตรีฉันใด วิญญาณก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้เองโดยปราศจากอายตนะและอารมณ์ฉันนั้น จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงแสดงหลักธรรม เรื่องอาหารสี่ประการ เพื่อให้เห็นรากฐานของการดำรงอยู่ของชีวิต ได้แก่หนึ่งกวลิงการาหาร คืออาหารคือคำข้าว 2. ผัสสาหาร คืออาหารคือการกระทบ 3. มโนสัญเจตนาหาร คืออาหารคือความจงใจ และ 4. วิญญาณาหาร คืออาหารคือวิญญาณ โดยอาหารทั้งสี่นี้มีตัณหาเป็นแดนเกิด และตัณหาก็มีเวทนาเป็นแดนเกิด ซึ่งเป็นการปูพื้นฐานไปสู่การแสดงหลักปฏิจจสมุปบาทอันลึกซึ้งต่อไป บทเรียนสำคัญที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรตอนแรกนี้คือ การตรวจสอบความเชื่อและความเข้าใจของเราเอง ในเรื่องชีวิตและจิตวิญญาณ เรายังมีความเชื่อลึกๆว่า มีตัวเราที่เป็นแก่นแท้และเที่ยงถาวรอยู่หรือไม่ การทำความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งตัวเรานั้น เป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยที่ไหลต่อเนื่องกันไปอย่าง จะช่วยให้เราคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนลงได้ อันเป็นปฐมบทที่สำคัญอย่างยิ่งในการเดินทางเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหา ซึ่งอาตมาภาพจะได้นำมาสาธยายอย่างละเอียดในตอนต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้